ค่ะ เข้าไปกดไลค์ให้ช่องอันป้าซอหน่อยนะคะป้าซอกกอกอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อืม
ใครจะเป็นขี้ข้าขายเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ยขี้
เออ ไม่มีใครเป็นขี้ข้าใครหรอก
ขี้ข้าเจ้
ต่างคนต่างสมประโยชน์กันเราไปทำงานน่ะเราก็ได้ประโยชน์ในการทำ
เออ
YouTube เออ
เออจะไปหาใช้ได้พี่น้องเอ
มาหาไหน้ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ย อืม
เออ
มันก็บุญทั่วฟ้าทั่วเถนแล้วพี่น้องเอ้ย
คนอยู่ในนั้นน่ะ
อืม
เขาก็เต็มใจทำ
อืมใครไม่มีใครบังคับ ใครไม่มีใครบีบคอให้ใครไป พี่น้องเอ้ย
ไม่มีใครบีบคอ ไม่มีใครบังคับให้ใคร
เออ
เออ ให้ใครทำอืม
ไปเองครับ สมัครใจไปเองนะครับอืม
สมัครใจไปเองทำด้วยความเอ่อทำด้วยความเอ่อสมัครใจเออ
เออทำด้วยความเต็มใจนะจ๊ะ
เต็มใจ เออที่ไปอ่ะ
อืม ไปก็มีละไป
อ่าหาว่ากูเป็นขี้ข้า
เออไปก็มีรายได้ เออแม่นบอกพี่น้อง
อืม
มาเลยตั้งแต่เมื่อวานนี่นะมันเราให้คนเขาด่ามันได้
อืม
เออเอออิจฉาที่กูถูกหวยเหรอ เออ มึง มึงเป็นอย่างนี้มึงจะถูกไหม มึงมาด่าคนคนนู้นคนนี้ มึงไม่ทำอะไรที่มาทำบุญทำกุศล เออ พูดจาให้มันสร้างสรรค์น่ะมันก็ไม่ได้หรอกหวยไม่ถูกหรอก เออ
กูอดหลายวันแล้ว กูอดอยู่นั่นหลายวันแล้ว
กูอยู่นั่น <laughs> กูไม่ได้ฟาดกูอดทนมาหลายวันแล้วเออ
เออคันปากนี่ยิบยับแล้ว อืม
มึงไม่ทำความดี มึงมีแต่พูดจาด้อยค่าดูถูกคนอื่น มึงจะถูกไหมหวยน่ะเออ
อืม
เทวดาฟ้าดินเขาก็ไม่ให้หรอกคนแบบนี้น่ะ อีสัตว์เออ
เขาดู อืมเขาดูอยู่ อืม
มาว่ากูหน้าส้นตีน มึงหน้าตาสวยแค่ไหนเออ
อืม
มึงหน้าตาสวยแค่ไหน มึงบอกว่ากูหน้าส้นตีน ขนาดรูปโปรไฟล์มึงมึงยังไม่กล้าเอามาโชว์เลย เออ
อืม
ถ้ามึงสวยจริงน่ะ กูเชื่อเลยว่าใครก็ตาม ถ้าสวยจริงอ่ะ เขาต้องโชว์อยู่แล้ว อันนี้มึงอะยิ่งกว่าหน้าส้นตีน
อืม
อืม
แต่ยายจันแตดมันก็ยังโซแล้วทุกวันนี้
เออ
เออ มีแต่อีหน้ากากนะมันไม่โซอีเวน
อีมีแต่อีหน้ากากที่ยังไม่กล้าโชว์หน้า
อืม อีดากดำนะพี่น้องเอ้ย
อืม
อีนอแต่ทะลุนรกอะนะ ต้องมาฟาดแปดฟาดเก้าเอาไปไปได้กันรีบพี่น้องเอ้ย
ค่ะ ขออภัย FC ทุกท่านนะคะเออข่อยอดข่อยอดมาเหอะแล้วข่อยอยู่น้ำปู
อืม
หนูอยู่กับปูปริจิตหนูก็เลยพากันแบบอดกั้นในการด่า
อืม วาจาเราต้องสุภาพ
อืม
พี่น้องอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อีคนจริงนี่มาเข้าไปตั้งแต่ตอนที่เอ่อปูกระเบื้องแล้วนะ แต่หนูก็เห็นอยู่คอมเมนต์แต่ว่าหนูหนูพูดไม่ได้ตรงนั้น
อืม อืม
เราต้องสำรวมวาจา
อืมโเราพี่น้องเอ้ย
อืม มึงมาโผล่อยู่ช่องป้าซอนะวันนี้นะ มึงแน่จริงมึงมาช่องแซงตั้มอืมเนี่ย ตอนที่กูอยู่กกอกนี่ ค่ะ
อื
มาบอกให้กูไปเอาหมอยอีเถิกมาหอยมามาร้อยคอมาคล้องคอ เออคำว่าอีเถิกของมึงอ่ะ คือใครมึงพิมพ์ชื่อเข้ามาเลย
อืม
เออ เพราะว่าคนเถิกนะมันก็มีเยอะ กูกูไม่รู้ว่ามึงหมายถึงใคร กูอยากให้มึงพิมพ์ชื่อมาเลยว่าคนที่มึงเรียกว่าเถิกน่ะ คือใคร ชื่ออะไร มึงแน่จริงไหม มึงพิมพ์มา อืม
มันไม่กล้าหรอกพี่น้องเอ้ยอืมมันไม่กล้าหรอกอีเวนนี่กระจอก
อืม ไปแต่ช่องที่เขาเขา
อ่านหนังสือไม่ได้
อืม คุณสัมภปีขอบคุณค่ะ ไปแต่ช่องที่ช่องอันยายสมอนแบบนี้ยายสมอนอ่านหนังสือไม่ออกอืมมึงก็ไปพิมพ์แบบ
อืม
พิมพ์ข้อความอย่างที่ที่หนูอ่านนั่นแหละ อืม
ว่าใครจะเป็น
มาช่องป้าซอป้าซอเขาก็แก่แล้ว เออ
อืม
มึงก็มา มึงแน่จริงมึงมาช่องช่างตั้มเลย อืม รออยู่แล้ว อืม มึงข้องใจตรงไหน มึงอยากให้ทำอะไร
อืม
พวกกูรออยู่แล้ว
อืม
อีคนจริง
มึง มึงจะเอายังไงกับกูเดี๋ยวนี้นะเออมึงจะเอาจังไดเว้ามามึงงู
อืม มึงมาหาว่ากูพวกกูเป็นขี้ข้า
อืม
อืม ขี้ข้าแล้วทำไมอ่ะ ขี้ข้าเงินเดือนแสนนะที่นู่นน่ะ เออ
อืม
พวกกูเต็มใจเออ
ในบ้านกันหมดทุกคนแล้วเขาบ้านขนาดราคาเท่าไหร่
แล้วก็เราจำเจมใจไปทำ
มีบ้านมีรถกันหมดแล้ว
อืม
เพราะมึงน่ะอยู่ในนั้นไม่ยอมเป็นเจ้านะ
มึงมาเรียก มึงมาเรียกว่าขี้ข้าเหรอ ขี้ข้าบ้านมึงมีขนาดนี้นี้ไหม กูถามหน่อย
อืม
เออ หารายได้ได้ขนาดนี้ไหม ขี้ข้าบ้านมึงมึงจ้างเท่าไหร่
อืม
เออ อันนี้เขาไม่ได้จ้าง พวกกูเต็มใจไป อืม
เขาไปอยู่นั่นเขาก็มีเงิน เดือนละเป็นแสน
อืม
บางคนก็สองแสนสามแสนแล้วแต่ยอดวิว เออ เออ ดีกว่าไปอ่ารับจ้างขุดมันวันละสามร้อยก็ทำงานเหมือนกันอืมอันนี้เราก็เต็มใจช่วยนะครับเขาไม่ได้บังคับใคร
อืม นี่กูสำรวมวาจาตอนกูไปทำงานอยู่กับปู่ปริจิตรนะ
อืม
กูเห็นอยู่คอมเมนต์ของมึงน่ะ เข้ามาตั้งแต่อยู่ลานองค์ปู่แล้ว เออ แต่กูกูก็พยายามอดทน นี่มึงมาเลยวันนี้กูท้ามึงเลยอีคนจริง มันใช้ชื่อ ชื่อคำว่าคนจริง อืม
อืม
ไม่กล้า เก่งแต่กับคนแก่
อืม
อืม เก่งแต่กับคนแก่
ไปส่งยายสมอนอ่านหนังสือไม่เราอ่านหนังสือไม่ออกแล้วก็ยิ้มเฉยนะ
ยิ้มแล้วเราอ่านไม่ออกเนาะอืม
มันบาปนะไปลายายสมอนได้เราก็โมโหเราก็ด่าแทนยายสมอนใหญ่เลย
เราก็ยิ้มใส จากป่วยจากด่าเราก็
เออเราก็ไปด่าแทนยายสมอนน่ะ
โอ้
เออด่ายายสมอนอยู่ได้เราก็เลยโมโหแทนยายสมอนอีก
ย ไปด่าแล้วก็ ขอบคุณนะจ๊ะ
มามาป้าซอป้าซอป้าซอ
ที่มันว่า ขอบคุณนะจ๊ะ FC ที่ส่งบอกว่า
วันนั้นน่ะด่าแทนยายสมอนโจ้ยายสมอนก็หัวเราะอยู่นั่นแหละ
โอ้โห
มาหาช่องป้าซอป้าซออ่านหนังสือเป็นบับังเอิญไม่ไม่ข้ามคอมเมนต์ป้าซอน่ะอ่านทุกคอมเมนต์หนูทำกับข้าวอยู่ เอาอะไรวะคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาด่าก็อ่าน
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะที่ด่าบอกเงินในไทยโอ้ยเนาะอืมพูดแล้วเจ้านี่ก็ อืมเขาด่าก็ยังไปขอบคุณเขาอีกอยู่
เออ
ขอบคุณนะที่ด่านะบอดว่า
เก่งใช่ค่ะเก่งแต่เด็กและคนฉลาด
อืม
อู้คอมเมนต์มันอ่านอู้แต่ละคอมเมนต์
อืม
แม่งคนฉลาดจริง
มันฟังไม่ได้นะพี่น้องเนาะ
อืม ฟังไม่ได้เลย
อืม ฟังไม่ได้เขาเป็นขี้ข้าอะไร ขี้ข้าเขาไปอยู่เขาก็มีเงินนะพี่น้องเนาะอืม
แถมยังให้เขาไปผูกคอตายด้วยนะ
ให้
เออ
มีการบอกให้ไปผูกคอตายด้วยนะเออ
เออเออบ้าหรือเปล่า
เอาอีห่านี่
เออ
อืมเขาก็ได้กัน
แล้วโรคจิต
ได้ทุกคนเนาะเขาไปอยู่นั่นเออ
ไปอยู่นั่นก็ได้ทุกคนเออ
มีเงินเดือนเออ
นี่ทำไมมันบล็อกบล็อกไม่ได้ป้าซอนอะพยายามให้หนูบล็อก เพราะว่าเวลาป้าซออยู่คนเดียวแล้วแกเถียง แกเถียงไม่ได้
อืม เถียงไม่สู้
อืม
อืม
นี่คอมเมนต์นี้นะพี่น้อง
อืม
อีควาย ขี้ข้า มึงไปเลียหีอีเถิกเหรอวะวะซาน
อืม
อืม กูแนะนำให้มึงไปเอาหมอยอีเถิก หีเน่ามาห้อยมาห้อยคออีควายขี้ข้าวะสั้น
อืม อืม
เออ เดี๋ยวจานอีกไอคอมเมนต์ที่ผ่านมาน่ะมันมันเลื่อนไม่ไม่เห็นแล้ว
อืม
มึงไปเลียหีอีเถิกหีเน่าอยู่ทุกวันอีขี้ข้าวะสั้นอืม
อืม
ขี้ข้าแล้วไง มึงจ่ายค่าเงินเดือนกูเหรอ เออ มึงถึงได้มีสิทธิ์มาพูดเหรอ
เพิ่นก็คือเห็นเด้
อืม โง่เป็นควายขนาดนี้มึงไปผูกคอตายได้แล้ว อีขี้ข้าอี อีเถิกหีเน่าวะซันคำว่าอีเถิกของมึงนี้มันคือใครวะ
อืม อืม
อืม มึงพิมพ์มาเลยถ้ามึงแน่จริงน่ะ
อืม
อืม
ไม่แน่จริงนี่หว่า บอกว่าคนจริงเพิ่นว่า
คนจริงเหรอวะเออ
อืม
สงสัยแดกขี้อีเถิกหีเน่ามาเต็มสูบเลย
อืม
อีหน้าส้นตีน มันบอกมันด่าข่อยจังซี่ อืม หน้าส้นตีนแต่ไปกินขี้อีเถิกมาเพิ่นว่าอืม
อืม อืม